Summer, follow us. We're on the run tonight, so light the fuse. Hold me close, too young to lose. Just like a dream, running against the wind with no regrets. Leave behind our innocence. Then he said, listen, listen, I'm not afraid to go if it's with you. I was born to live for you. And I'm like Juliet, waiting to see the sunset on the rise. No goodbyes, I'd rather die. So let's dance across the line, say your love is mine, mine.
นี่เรามาอยู่อะไรในตอกซอกซอยอย่างเงี้ยนะครับ
เอามาเที่ยว
เฮ้ยมีที่เที่ยวด้วยเหรอ
ข้างในมีโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
เดี๋ยวขอเท้าความนิดนึง
ว่า
ทริป Mae Hong Son นี่เรามาพักที่เขาเรียกว่าหาดคำจันทร์รีสอร์ท
ครับ
ที่พักสวยงามมาก
แต่นอกเหนือกว่านั้นครับพี่
แต่ ที่พักนี่ขอละไว้ก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงเพราะมันมีกิจกรรมพิเศษกว่านั้น
มีอะไรอีกครับ
อ่า
ก็คือทางที่พักเนี่ย
จักรยาน
กิจกรรม
อ๋อ
เขาจะมีเรียกว่าให้แขกที่มาพักเนี่ย
อ่า
ทำอาหารเองกินได้
ให้เจ้าของโรงแรมกิน
เราทำให้เขากิน ไม่ใช่
ทำกินเอง
อ๋อโอเค
ได้
ใช่ซึ่งทำกินเองก็ว่าโอเค
เหรอ ถ้าผมทำไม่เป็นนะครับ
เรามีคนทำให้
อ๋อ
อื
แต่ว่า
ม
ก่อนทำกินเองเราต้องลุยตลาดมาช้อปปิ้งซื้อ ingredient
อืม
เฮ้ยโอ้โห
ส่วนผสมที่จะเอาไปทำที่โรงแรม
อ่า
น่าสนใจ
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติ
ครับ
จากสองสาว Mae Hong Son
อ่า
ว้าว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 
ผู้จะเป็นทั้งไกด์นำเราไปซื้อของ คุก ให้เราลงมือทำ
ส่วนผสมทุกอย่าง
เป็นทั้งที่ ใช่และที่รักของเราทั้งหมด
นะ อยู่ไหนเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่เลย
อยู่นี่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 
<laughs>
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อ
นี่พี่
อันนี้พี่ล่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ล่า
ล่าพี่ล่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พี่ล่า
ครับ อันนี้
ค่ะ
พี่อะไรครับ
พี่
พี่น้องค่ะ
พี่น้องครับ
พี่น้องเป็นพี่น้องกันกับพี่ล่า
พี่น้องครับ
ค่ะ
ชื่อน้อง
พี่
อ่า
เรียก
น้อง
ใช่ค่ะ
พี่น้อง จะเห็นว่าแฟชั่นหลุยส์วิตตองของทาง Mae Hong Son เนี่ย ก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดอันนี้พี่น้องเอามา
ไม่น่าจะใช่ ไม่ต้องเลย
เตรียมใส่ของใช่ไหม
จ่ายค่ะจ่าย
โอ้เยอะขนาดนี้เลย
อ๋อ จริงเหรอ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
รออะไรรออะไร
ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าตลาด ตอนนี้ตลาดอะไรครับพี่ล่า
ตลาดสดไงก็เห็นอยู่
ตลาดสดค่ะตลาดสด
อ๋อมันไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลย
ฮะก็เขาเขียนอยู่
ชื่อ
ตลาดสด Mae Hong Son ค่ะ
ตลาดสด
ตลาดสด Mae Hong Son
ตลาดสด Mae Hong Son เขามีชื่ออยู่
อ๋อ
อย่าเยอะๆใจเย็นๆนิดนึง
อ๋อ
ตลาดนี้ทั้งวันมีของให้จับจ่ายใช้สอย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ทั้งวันเลยค่ะ
โอเค
จริงเหรอ
เป็นตลาดในร่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูมีสตาร์บัคข้างในแล้วก็
ค่ะเนาะ
ไม่นานเฮ้ยค่ะ มีตาบักด้วยเหรอ
ไม่มี งั้นไปดูเลยไหมพี่ล่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อน มีเมนูอะไรบ้างพี่วันนี้
อ๋อวันนี้มีจิ้นลุงกับน้ำพริกอุ๊บ
ฮะโอ้ยโอ้โหเริ่มยากตั้งแต่ต้นแล้ว
แล้วก็
อะไรนะกินลุง
ค่ะ จิ้นลุงค่ะ
จินกินลุง
พี่ว่าไงนะนี่ผมเมาปะเนี่ย
จิ้นลุงกับน้ำพริกอุ๊บนะคะแล้วก็
น้ำพริกอุ๊บ
จิ้นลุง
อัน ค่ะแกงแคนะคะ
กับน้ำพริกอุ๊บ
แกงแค
แกงแคสามอย่างนะคะ
แค่จริงว่า
จริงค่ะ
เฮ้ย
จิ้นลุงน้ำ
ค่ะ
อืม
พริก
น้ำพริกอุ๊บ
อ่า
ฝรั่งนิดนึง
อ่า
อาหารไทยใหญ่นะคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
แกงแคแล้วก็แกงแคค่ะ
เป็นอาหารไทยใหญ่
ไทยใหญ่ค่ะ
พื้นเมืองเลย
อืม
พื้นเมืองแท้ๆเลย
อันนี้แท้
แม่ไม่ทานอะไร
ค่ะ
น่าสนใจมาก
ๆใช่งั้นไปดูเลยว่าจะอะไรบ้างนะ
จะไม่
ค่ะ
ไปครับพี่
เหลือ
ไปตลาด
ค่ะงั้น
ไปครับ
กันครับผม
ค่ะ
ครับผม
ไปครับ
ทางนี้พี่ทางนี้
ไปทางไหน
ตอนนี้ครับตอนนี้
แม่งงง มา
เราก็จะทำกัน3เมนูซึ่งก็จะมีจินลุงนี่คือการปั้นเนื้อผสมกับสมุนไพรต่างๆทอดอันนี้คล้ายๆลาบทอด น้ำพริกอุ๊บนี่คล้ายๆน้ำพริกอ่องของทางเชียงใหม่ซึ่งแต่ว่าน้ำพริกอ่องเขาจะมีน้ำพริกอุ๊บนี่จะแห้งๆใส่ถั่วเน่าอันนี้จำได้เลยแกงแคเป็นการมาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายของผักทั่วๆทั้งป่านะครับลงไปในหม้อโอ้โห เรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้สึกว่า ผมทำอาหารเป็นขึ้นมาแล้วก็ ถึงจะมีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆแต่ก็ค่อนข้างภูมิใจนะว่ามันออกมาอร่อยทีเดียว อร่อยมากครับอันนี้ กิจกรรมนี้ไม่น่าพลาดเพราะว่าได้ลงตลาดเจอกับชาวบ้านได้กลับมาลงฝีมือทำที่สำคัญได้สูตรของอาหารไทยใหญ่กลับไปทำให้คนที่คุณรักที่บ้านทานด้วยนะครับ
King and queen now, we'll climb the highest peak and call it ours. Paint the sky and burn the stars. Lift me off the ground, we're gonna spin around till we collapse. Burn the map, stay where we're at. So let's dance across the line, say your love is mine, mine. We'll find somewhere to hide, we'll stay out of sight until we know everything is alright. Baby, just keep searching, you
นี่ได้ของมาแล้วครบทั้ง3เมนูนะพี่ล่าพี่น้องโอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ไปซื้ออะไรกินกันข้างนอกตรงนี้แล้วนะครับไปทำ
ครับผม อ่า
ไปเลยนะ
อ่า
ไปครับเข้าโรงแรมกันดีกว่า
ไปครับ
นี่จะเอาไปดูทีวีที่ไหนเนี่ย
จานดาวเทียมไปแบตจะหมด
You say, don't worry, we'll find somewhere to hide. We'll find somewhere to hide. We'll find somewhere to hide.
โห เยอะมากเลยเนี่ย
หลังจากเรากลับจากตลาดสดนะ
ครับผม
ก็นี่แหละไปช้อปปิ้งมา
yeah
นะซึ่งเยอะขนาดนี้เรายัง3เมนูอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
พี่ล่าไม่ได้หลอกผมว่า
มันเหมือน5 6 7เมนูนะพี่
เลี้ยงโต๊ะจีนใครนะถ้าขนาดนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อหนึ่งคือจิ้นลุงนะคะ
จินลุงขอสำเนียงสักนิดนึงครับ
จิ้นลุง
ค่ะ
ถูกต้องไหมพี่ล่าพอเป็นสะใภ้ลูกเขยของ
ถูกต้อง
Mae Hong Son ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเยอะ
โอ้สวัสดีครับ
อีกอันนึงครับ
แล้วก็สองคือน้ำพริกอุ๊บนะคะ
น้ำพริกอุ๊บ
น้ำพริกอุ๊บ
ชื่ออันเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอีกเมนู
ใช่
สามคือแกงแคนะคะ
หนึ่ง แกงแค
แกงแค
นะโอเคเดี๋ยวเรามาลงมือกันแต่ว่าเราสามคน
ไปไหนอะคนเหนือ
ป๊อป
คานมาเหมือนจระเข้
จระเข้ยังดีนะ นั่งดีๆโดนพี่น้องครับพี่น้องผมขออนุญาต
อ๋อ ขอนั่งหน่อยนะ
เพื่อนผมนั่งนี่นั่งนี่ เราจะเริ่มจากอะไรดีครับพี่ล่าพี่น้อง
อ๋อ อันครั้งแรกนี่คือหั่นตะไคร้นะคะ
ตะไคร้
ตะไคร้นะคะ
ตะไคร้นะครับ
ตะไคร้
ค่ะ
อืม
หั่นตะไคร้
เขียงหรือแป้งมันเนี่ย
เอาแล้ว
ร้อนจริง
มีดเอามีดนั้นนะ
เอามีดนะคะ
มีดอยู่นี่มีดอยู่นี่นี่
อ๋อค่ะ
เรื่องซอยนี่ต้องเขาครับพี่ล่าเลือกถูกคนละคนนี้เนี่ยสุดยอดจริง
อ๋อถนัด
หมายถึงเข้าทรงเข้าซอย
ๆด้วยแล้วก็พวกผักอะไรพวกนี้
เออ
อันนี้คือหั่นแค่นี้เหรอครับสามอย่าง
หั่น
หั่นทีละอัน
ทีละอันนะครับ
ทีละหนึ่งหัวนะ
ค่ะ
อ๋อ
คะ
โอเคทีละหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
จัดการไปทีละหนึ่งอย่างนี้นะ
ค่ะ
อย่างนี้ป่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้เก่งจังเลย
โอ้โห
ยิกยิก
นิ้วนิ้วนิ้ว
เรียกเสียงฮาได้จากท่านผู้ชมทางฝั่งนี้นะครับผมสองท่าน
เฮ้ เก่งจังเลย
เป็นไง
ผมว่าให้ เจ้าตำรับเขาโชว์ด้วยดีกว่าว่าการหั่นที่มันถูกต้องมันยัง
โอเค มา
หั่นถึงไหนอะ
ไง
อ๋อค่ะแบบนี้ก็ถูกแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อทำอะไรถูกหมด
อย่างนี้นะคะ
พี่ล่าก็ซอยเร็วนะ
แล้วลองโดนนิ้วนะครับระวังโดนนิ้วครับ
เอ
พี่ล่าก็
อะไรนะ
ซอยเร็วเหมือนกัน
อ๋อเขาฝีมือเขาถนัดอยู่แล้วตรงเนี้ย
ดูดิ ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
โอ้โห ยิ่งท้ายๆนี่ยิ่งแบบรัวเลย
นี่ซอย ซอยหรือบทเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ตายแล้ว ลีล่าโอ้ละเอียดยิบ
พี่คนละฝั่งเดี๋ยวเรา
เออ
อ๋ออ๋อ
ซอยพร้อมกัน
พี่น้องอยากจะโชว์ไหม
ซอยพร้อมกัน
ได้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 
เออ ไม่ต้องแข่งนะเป็นห่วงนิ้ว
อ้าวพี่น้องนี่ก็จะเน้นแนวละเอียดเน้นแนวค่อยๆแต่นี่
อืม พี่ล่านี่จะเร็ว
อุ้ยเร่งเลย เร่งเลยยิ่งท้ายยิ่งแบบโอ้โหทำเดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเราจะทำเมนูอะไรนะตอนนี้อันแรกเนี่ย
จิ้นลุงนะคะ จิ้นลุงนะคะ
จินลุงก่อนเลย
จิ้นลุงจิ้นลุง
คือจิ้นลุงก่อนนะคะอ๋อ
โอเค ขั้นตอนต่อไป
หั่นอีกนิดค่ะไม่พอค่ะ
อ๋ออีก
ไม่พอ
อีกสองหัวนะคะ
นิดนะครับอีกสองหัวนะครับ
ค่ะ
คนละหัวก็ได้
ผมขอทีเดียวสองเลยนะ
อ่ะก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ควบสอง
อันนี้จะคม
อันนี้จะคมนะครับ
ค่ะอันนั้นไม่ค่อยคม
อันนี้ไม่ค่อยคม
ไม่เห็นเข้าเลย
ได้ยังได้เรื่อยๆอยู่ เป็นแฟนคลับ follow
ผิดด้านโอ้ย
อยู่
เหนื่อย
Early's place can never found. Back the ground and leave it from behind. My ears will be holding each one tight. Open-handed Never say goodbye.
นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าสำหรับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวมา
อืม
เฮ้ย
พักที่
เจ๋งนะ
หาดคำจันทร์
เออ
ฮิปรีสอร์ทนะ
ใช่
หนึ่งกิจกรรมคือ
ที่น่าจะต้องสรรหามาเข้าไปในชีวิต
แทนที่จะมานั่งแล้วก็มาสั่งอาหาร
เออ
เราไม่รู้ว่าทำยังไงมีอะไรบ้าง
ใช่
เราก็คือให้ทางพี่ล่ากับพี่น้องเนี่ย
พาไป
จัดแจงให้
จัดกิจกรรมนี้ให้หน่อย
เออ
พาตั้งแต่เข้าไปตลาดว่าต้องซื้ออะไรบ้างปึ๊บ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 กลับมาที่รีสอร์ทมานั่งทำกันอย่างที่เราทำกันอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่ครับ อืม ใช่
แล้วคนทำก็จะอินไปด้วยว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้จะได้ความรู้ใหม่ๆขึ้นมา
แต่ว่าต้องแจ้งทางรีสอร์ทไว้ก่อน
ล่วงหน้าคือถ้า
ต้องบุ๊กไว้ก่อนนะ
ทางหาคำจำไว้ก่อนว่าเฮ้ยพี่ หนูอยากได้แบบอันนี้มั่งอะไรเงี้ย
ใครเข้ามาพักแล้วแบบเฮ้ยอยากทำกับข้าวแบบ
อ่า
Googo เขาบ้าง
อยากมีประสบการณ์แบบนี้
พี่ล่ากับพี่น้องลุกขึ้นเปลี่ยนชุดเลยเพิ่ม
จะนำทาง
ไปตลาดกันช้อปปิ้งมานะก็คือแจ้งทาง
อ่า ใช่
ล็อบบี้ได้เลย
บอกได้ว่าสนุกดี
นะ สนุกและได้ความรู้
บอยเนี่ยชอบเลยทำอาหาร ลึกเลยเออ
เหรอตัวเองชอบเหรอ
ชอบสิ
ชอบจริงเหรอ
งั้น
เจ๋งสิ
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะก็ใครมาก็มาทำกิจกรรมนี้กันวันนี้ขอบคุณพี่ล่ากับพี่น้องมากนะครับตั้งแต่
อืม เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
พาไปซื้อของยันทำเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาหาร Mae Hong Son แท้ๆต้องที่นี่เลยอ่ะเด็ดมาก
เออ
นะงั้นเดี๋ยวถึง
จากคน
ตาเราต้องไปนั่งชิม ฝีมือที่เราทำส่วนน้อย
ทำเยอะ
พี่ เหรอ
ช่วยกันทำค่ะช่วยกันทำก็ถึง
ผมหืม
ฝีมือของพวกเรา
อร่อยนะคะ
ใช
ทุกคน่ นะงั้นเดี๋ยวไปชิมกัน
ครับ
ค่ะ
เราได้มาทำกิจกรรมที่ค่อนข้างสุดฮิปที่สุดของโรงแรมเลยดีกว่าคือการทำกับข้าว ด้วยสองสาวผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมพี่ล่านะฮะกับพี่น้องนะฮะพาเราไปซื้อกับข้าวเพื่อมาทำกับข้าว3เมนูแต่ว่าผมชอบจิ้นลุงมากเลยเป็นแบบ เม็ดกลมๆอ่ะต้องปั้นเองอ่ะใส่หมู แล้วก็ไปทอดสุดยอดของแม่ครัวที่นี่นะพี่ล่าพี่น้องนี่ ช่วยกันซอยช่วยกันหั่นช่วยกันตำโขลกผสมทอดต้มเจียวจนมาเป็น3เมนูที่ กินแล้วรู้สึก นี่เหรอฝีมือเราเอง ก็อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่น่าลองที่สุดที่น่าลองเพราะว่าผมเองไม่ค่อยทำกับข้าวไงแล้วก็พอมาทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย กับข้าวเนี่ยมันมีเสน่ห์ของมัน ก็คือตอนทำเนี่ยแหละมันไม่ใช่ตอนกิน
อยู่กันจนยาวนานมาก Mae Hong Son
ใช่
สำหรับทริปนี้แต่เราจะปิดทริปไม่ได้เลยถ้าเราไม่พูดถึงสถานที่พัก
สุดยอด
สุดฮิปของที่
ของ
สุดฮิปสุดฮิป
นี่
อันดับหนึ่งเลยไหม
อืม
ของเมืองเชียงใหม่ Mae Hong Son Mae Hong Son
Mae Hong Son นะ
เป็นที่เดียว
ตอนนี้ เราอยู่ที่หาดคำจันทร์ฮิปรีสอร์ท
เป็นที่เดียว อ่า
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ
อืม
ท่านผู้จัดการกรรมการผู้อำนวยการของที่นี่
และผบ.
เจ้าของเฉยๆก็ได้มั้ง
ตำแหน่งเยอะมาก
เอาอันเดียวนะ
อันเดียวเลยอันเดียวเลย
กรน
อยู่กับพี่เพิ่มนะครับพี่เพิ่มครับ
โอ้โห ครับผมสวัสดี
พี่เพิ่มนะครับสวัสดี
พี่เพิ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
พี่เพิ่มแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ครับชื่อเพิ่มครับ
อ่า
อ๋อสั้นเลย
แค่นี้ฮะ สั้นเลยครับ
แค่นั้นครับ
อ๋อหาดคำจันทร์ฮิปรีสอร์ทนะต้องมีฮิปรีสอร์ทด้วย
ใช่แล้ว ต้องมี hip ครับเพราะว่า
ที่เดียวไหมพี่บนนี้เลย
จริงๆแล้วถ้าเป็นรีสอร์ทแบบ hip น่าจะมีที่เดียวของอำเภอเมือง Mae Hong Son
ฮิปจริงนะเพราะว่า พวกของตกแต่งนั้นแต่ละห้องนี่คือแบบว่าจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม
หลากหลาย
แต่
เออเออ
ก่อน
แล้วก็จะ
เออ
จะล้วงลึกไปเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินมันไม่ใช่ทะเลแต่มันมีคำว่าหาดคำจันทร์นะพี่
แปลกหน่อย
หาดเหรอจริงๆแล้วนี่คือ ชื่อจริงพี่ชื่อเพิ่มทรัพย์คำจันทร์
อ๋อ
อ๋อ
นามสกุลคำจันทร์
เหรอ
เฮ้ย
ใช่แล้วคราวนี้เป็นคนชอบเที่ยวทะเลชอบเที่ยวอะไร คำว่าหาดนี่มันมาจากว่าเอ้ยทำไมสไตล์ทะเลทะเลมันต้องไปอยู่ที่ริมทะเลอย่างเดียว
เออ
ถูก
มันมาอยู่ที่เขาไม่ได้เหรอ
อ่า
อ้าวแหวก
แล้วเราก็เลยมองไปดูวิวของเราเออไอ้นี่มันมีทะเลหมอกเว้ย
อ่า
เออ
เขาเรียกทะเลหมอกแสดงว่าก็เป็นทะเลได้
อ๋อ
เออก็
อ่า
ก็เลยตั้งชื่
เลยเป็น
โอ้โหลึก
อหาดไว้
หาแล้วก็มี
เฮ้ยเท่
เออ
นามสกุลตัวเองคำจันทร์
มากอ่ะ
เท่ปะ
ใช่ไหมครับ
หาดคำจันทร์
อะไรครับ
หาดคำจันทร์
คำจันทร์
ใช่คำเนี่ยภาษาเหนือก็แปลว่าทองจันทร์ก็คือพระจันทร์ก็คือหาดพระจันทร์สีทอง
เออ ว้าวว้าวว้าว
ว้าวเป็นไงล่ะโอ้ไม่ธรรมดานะเว้ย
ว้าวมันเนียนมาก
เนียนปะ
Golden Moon Beach
ลึก
เออลึกลึกครับ
อ่า
แต่ท่านผู้ชมถ้าได้มาพักจะได้เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นหาดจริงๆ
เออจริงนะ
ช่วงเช้าเป็นไงเมื่อเช้าที่เห็นโอ้โห
อืม อันนี้ตั้งตามสบายได้เลยใช่ไหมครับ
เอาเลยพี่เอาพี่ตามสบายเลย
นะฮะ เอาละครับ
โอ้ยสบายไป
แล้วไงต่อครับ
แล้วคือเรื่องหาดคำจันทร์เนี่ย
ครับผมหาดคำจันทร์
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้สบายไปแล้ว
เออ
จุดเปลี่ยนที่มา Mae Hong Son เพราะอะไรครับที่มาสร้างที่นี่
มาที่นี่ดิ
อ่า
มันมายากจังว่ามาแบบโอ้โหจะอ้วกจะอะไรแบบก็ว่าไป
อ่า
อ่า
1,864โค้ง
ถูกต้อง
อ่า
มาที่นี่ทุก อย่างเหมือนกันกับที่ที่ไปครั้งแรก
อืม
เออ
มาติดตรงที่แบบว่าเออ
เมือง
เมืองพอช่วงหน้าหนาว
เออ
1 ทุ่ม เกลี้ยง ไม่มีอะไรเลย
ของขายหมด
ไม่ใช่
เอาคน
คน
คนหมายถึงว่า
คนเข้าคนคือคนสงบมาก
มันเงียบมันเงียบแล้วก็เขาบอกว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
อ่า
อ่า
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในเมืองเนี้ยครับก็ยังเป็นวัฒนธรรมเหมือนเดิมๆ
อ่า
เออ
ชาวไทยใหญ่กะเหรี่ยงหรือว่าชนเผ่าแปดชนเผ่าเนี่ย
เออ
อ่า
ยังแต่งตัวแบบเดิมมาตลาดมาอะไรอยู่
จริงจริงจริง
ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ยังเหมือนเดิม
ใช่ใช่ยังเห็นคนใส่ชุดแบบ
อย่างที่เราเห็น
บางคนใส่กะเหรี่ยงคอยาวขับ
เออ
อืม
มอเตอร์ไซค์อยู่อะไรเงี้ย
ใช่
เออ
คือ คือทุกอย่างเนี่ยมัน
มันเหมือนอยู่ในยุคนั้นนั้นอยู่เลย
ใช่เขาเลยบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
อ่า
ใบตองตึงก็ยังมีในเมือง
ครับ
เยียบเลยดีกว่า
เห็นทุกหลัง
เออทุกที่
ใบตองตรึงเนี่ย
เลยนะ
ใบตองตรงนี้ท่าน
ใบตองตรึง
ตึง
ตองตรึง
ตองตุงอะไร
ตุงนั่นไม่ใช่ละ
ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าตามหลังคานะเขาจะมุงหลังคา
หลังคาบ้านใช่
ใช่ใช่
ก็ยังใช้กันอยู่
ใช่
เออ
ที่ขูดมะพร้าวเอยหรือว่าอะไรเอยอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ ยังมีให้เห็นอยู่
ยังมีให้เห็นคือมันได้ใช้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะเก็บอันเก่าๆนี้ไปตั้งไว้นั่น
เก็บไว้
คือเสียชีวิตแล้ว
เป็นดู
อืมอันนี้มีชีวิต
แต่อันนี้คือมีชีวิตคือทุกคนยังใช้ ปกติ
งั้นพี่เพิ่มมองไงทำไมความเจริญมันยังไม่ถึงไหลบ่าเข้ามาเต็มที่นะ
ความเจริญหนึ่งก็คือความที่มีเขาครับเขา
มายากไหม
อืม
แต่ละลูกเนี่ยมันเหมือนกำแพงที่มากั้น
โอเค
อ๋อ
กั้นให้แบบว่า คนเนี่ยเข้ามาในนี้
มันได้น้อย
ได้ยาก
เหมือนกรองคนอยู่ระดับชั้น
อ่าได้ยากใช่
ใช่
หนึ่งอ่า
เพราะส่วนใหญ่นี่คนจะมาก็พูดง่ายๆก็คือต้องมีค่ารถอะค่าน้ำมันอะ
อ่า
แพงอะถ้านั่งเครื่องนี่โอ้โห
อ่าก็สบายละกรองได้ชุดนี้ละ
นะฮะ ใช่แล้วครับ
เออ
ห้องสอนจะเป็นเหมือนกับเขาล้อมรอบ
เป็นเหมือนกระทะ
อ่า
อ่า
แล้วเป็นภูเขาทั้งหมดแล้วก็ Mae Hong Son อยู่ข้างในนี้
เมืองตั้งตรงกลาง
ใช่แล้วแต่รีสอร์ทของเราเนี่ยอยู่ขอบกระทะแบบนี้แต่ก็อยู่ในเมืองอยู่ในตัวจังหวัดเหมือน
อืม โอเค
ใช่
กัน
เชิงเขา
อยู่ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆสนามบิน5 นาทีเนี่ย
อ่า ก็เลยพอมาเจอ Mae Hong Son หน้าร้อนใช่
หน้าร้อนใช่
หน้าฝนโอ้โหยิ่งชอบ
ยิ่งใช่
เออ
หน้าหนาวว้าว
ว้าว
พอสุดท้ายตัดสินใจ no
เนี่ย yes แล้ว yes
yes โอ
แย่
้
เออต้อง yes สิ
แล้ว
เอาเลย
no ไม่ได้แล้ว
เอาเลย
ตรงนี้ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าโอเค Mae Hong Son ได้แล้วแต่ทำไมมันมาอยู่เชิงเขาอย่างเงี้ย
เออ
เชิงเขาจริงๆนี่ไปทุกที่เลย
อ่า
ไปตามเขาต่างที่ต่างอะไรก็ว่ากันไปไปแบบเจอ โอ้โหบางที่ก็ไกลบางที่ก็คนก็ไม่ขายบางที่ก็เงินไม่พอ
อ่า อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบว่าถอดใจละสงสัยที่นี่ไม่ได้ละ
อดละจบ
ไม่ทำคงต้องไปทำที่บ้านแม่ละอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้ คนที่พาไปหาตั้งแต่ เดือนแรกเนี่ยจนถึงเดือนสุดท้าย
อืม
เขาไม่เคยบอกเลยว่าพ่อเขามีที่ตรงนี้
เอ้า
อ๋อไม่บอกกันนะ
อ๋อ
ไม่บอกเขาไม่อะไรเลยคือ
ไม่ได้คิดว่าจะสนใจหรือเปล่า
ใช่
เออ
เออ
แล้วคราวนี้เขาก็เลยพาพี่มาตรงที่ตรงนี้กับพ่อเขา แล้วก็ ยืนคุย
อ่า
กันข้างล่างตรงนู้น
เอาคุยกันละเอา
ข้างล่าง
คุยกันแบบธรรมดาแหละ
คุยกันอ่า
ใช่
พอมองขึ้นมาบนนี้โอ้โหต้นหญ้าสูงเป็น2 เมตรรกมากตรงนี้รกมากพี่ก็
อ่า อ่า
คือตรงที่เราอยู่เนี่ยนะ
ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ใช่เป็นแบบรกมากแล้วก็มีเส้นทางเล็กๆเพื่อให้คนขึ้นไปหาแบบพวกเห็ดพวกของป่าอะไรอย่าง
ของป่า
อ๋อก็คือชาวบ้านนั่นแหละขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่า
นี้ ชาวบ้าน เราก็เลยแบบ
คือที่ปิดนะเหมือนกันนะเป็นเหมือนเออ
บอกตรงๆเลย พอยืนอยู่ข้างล่างตรงนั้นเนี่ยแบบ
ไม่ไม่
no
no
<laughs> มองไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นได้
เออ
ไม่ได้แล้วพอคราวนี้เสร็จปุ๊บ เผอิญพี่ชายกำลังคุยอยู่
อ่า
แม่โทรศัพท์เข้ามา
อืม
เออเราเป็นคนโรคจิตไงก็แบบว่าเวลาโทรศัพท์มาต้องเดิน
อ่า
อ๋อ
นั่งเฉยๆไม่ค่อยได้
อ่า
อ๋อ
ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเดิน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 ขึ้นมา
อืม หลุดไปพม่าหลงโดนจับไป3 ปี
วนหิ้ว
ไกลมากเลย
อ๋ออยู่
กลับเข้ามา
มันทะลุไปไม่เกิน
โอเค
อ๋อ
ก็เลยเดินไปถึงตรงแบบห้องบอมเบบูข้างหลังเนี่ยห้องสูง
เดิน โอเค
อ๋อห้องเบอร์สาม
โอเคอ่า
เบอร์นี้
อ่า
ก็เดินไปปุ๊บแล้วแม่ก็วางหูพอดี ปั๊บหันกลับมาเจอวิวตรงนี้
ป๊าบเข้าให้
เป็นจังหวะเลย
วัดได้
no อ๋อไม่ no เดี๋ยว yes
เย้ เย้
yes
มันใช่อ่ะวัยรุ่น
เฮ้ย ทำไมมันเอ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ
นี่เดินขึ้นมาช่วงไหนครับช่วงกลางวัน
อืม
กลางวันครับ
กลางวัน
กลางวันด้วยเหรอเออแต่
กลางวัน
เวลาอย่างนี้แหละเวลาอย่างนี้แหละ
กลางวันนี่มันเห็นมันบัง
ถ้ากลางคืนนี่พี่ไม่ใช่นกเขาคงไม่เห็นนกเขาแมวมันไม่น่าจะเห็นมั้งครับ
<laughs> ถ้าเดินมากลางคืนคงไม่ใช่กิจกรรมนั้นแล้วล่ะ
ใช่ครับคงไม่ใช่กิจกรรมคงจะมาเดิน
มาดูที่ตอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะ
แต่พอเห็นแล้วก็
โอ้ไม่ใช่
รู้ไหมว่าเป็นที่ของคุณพ่อของเพื่อน
ก็เขาพามา
จริงๆรู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าคือพี่ชายเนี่ยเป็นคนสนใจแ
อ๋อ
อ่า
ต่พี่ชายนี่อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ขึ้นมา
คุยกับเขาไม่ได้ขึ้นแต่เราขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
อืม พอเห็น
เราก็แบบอยากได้มากแต่
วิ่งพลุนลงไปหน้าไถพื้น
ไม่ได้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 
อ๋อไม่ได้ต้องนิ่งๆอ่า
นิ่งๆเงียบๆทำเป็นแบบไม่สนใจอะไรแบบ
บอกว่า
ไม่ใช่
no ยังไม่ใช่
no ไม่เอายังไม่ใช่ก็เดินลงมาพี่ชายดูลักษณะพี่ชายแล้ว
อืม
ดูก่อนเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเพราะพี่ชายบอกว่าจะมาดู
อ่า อ่า
ไม่ต้องขึ้นไปหรอก
อืม
ต้องขึ้นไปหรอกมัน ไม่รู้ยังไง
อืม
ถึงขังถึง
ไม่
<laughs> คือ
ขัง
เป็นไร
กลายว่ามัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเสร็จแล้วว่าพี่ชายก็บอก เขาไม่ชอบเพราะที่มันเล็ก
อืม
อ่า
เพราะที่นี่มันไล่กว่า
อ๋อ อะไรนิดๆนะเออตรงนี้
ไล่นี่เขาอยากได้ 2-3
อ๋อ เข้าทางกูละ
โอเคเลย
เอางี้เดี๋ยวถ้างั้นเพิ่มซื้อเลยก็ได้
ว้า
ว้าว
ว
ก็เลยแบบโอเค
จบกันซะง่ายๆงั้น
ก็จบแล้วก็บอกตรงว่าที่ตรงนี้ก็โอเค
โอเคเลยนะดีมาก
ดีครับ โอเคเลย พอมาถางหญ้าถางอะไรพี่ชายขึ้นมาพี่ชาย no
No เอาไม่
ทำไมไม่เอา
ขนาดนี้
โอ้ครอบครัวนี้
ครอบครัว
อ๋อก็เลยเริ่มมาตัดร้านผงพายจะทำมาเรื่อยๆ
จริงๆ ใช่ก็ทำจริงๆพี่ทำ บอกตรงว่ารีสอร์ทนี้มันเป็นรีสอร์ทเล็กๆทยอยทำทยอย
อ
ค่อยๆลง
ทำ
ืม
ไปทีละชิ้นทีละอย่างเรื่อยๆ
ใช่แล้วเราก็ได้ไปเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เราเห็นเอ้ยตรงนี้มันโอเค
ก็
ก็
อืม
ขโมยมาเรื่อย
ซื้อของ ขโมยไม่ใช่มั้งบอยครับถ้างั้นพี่คงไม่ได้มาตรงนี้ครับ
<laughs>
ตำรวจรออยู่ข้างล่างแล้ว
ตำรวจเอาละครับ
ใบสั่งมาเพียบ
โอ้โห
อ๋อก็ค่อยๆทำไป
ค่อยๆทำไปแล้วก็ซื้อของเข้ามาประดับทีละนิดละหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยรีสอร์ทนี้มันก็เลยเป็นความ
อืม
hip hip คือ ถ้าเป็นบูติก
บูติก hotel
บูชิคโอเคอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนใส่เสื้อเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องกางเกงสแลกต้องเป็นเสื้ออย่างนี้
อ่า
อื
แต่ของพี่เนี่ยแบบว่าเป็น
ม
hip คือใส่กางเกงมวยก็ได้
อืม
ๆอ่า
เสื้อเชิ้ตก็ได้อ้าวของเรามันเป็นอย่างนี้คือ
อืมอืมอืม
ความไม่เนี้ยบบวกกับ
อืม
ของแบบราคาแพงบ้างถูกบ้างประดิษฐ์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้พี่เพิ่มจะไปออกบูธที่งานไทยเที่ยวไทยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่า
ว้าว
วันที่
21 22 23 24 กุมภา
กุมภา
ไป
อ่า
ใช่
เจอพี่เพิ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ก็เข้าไปได้เลย
แล้วมีไหมให้สำหรับแฟนรายการนิดนึงสิ
เออ
ไปถึงปุ๊บพูดคำว่า
no
No
ลดเลย
โอ้โห
แล้วถ้าสวัสดีครับพี่เพิ่มเนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋อไม่
ปากกาลงกัน
มันไม่ใช่อันนี้มาจากทั่วไป
ก็ได้ราคาพิเศษปกติ
อ่าอ่า
แต่พิเศษมากๆคือ
No โอ้
no
เป็นไง
<laughs> บูธน่าจะสนุกมากวันนั้น
แล้วก็ที่สำคัญนะ
เออ
ใครมี Facebook นะครับแล้วก็ไปกดไลค์ในงาน
ครับ
อ่า
อ่า
ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินสมมุติว่าคุณอยู่ภูเก็ตบินจากภูเก็ตมา กรุงเทพจากกรุงเทพมาเชียงใหม่จากเชียงใหม่มาที่นี่
เออ
โอ้โห
ฟรีหมด
ให้
โอ้ย
3ท่อเลยอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับ อยู่จังหวัดไหนก็ช่าง
ว้าว
โอ้ เฮ้ย
ไปกดไลค์ในงานในบูธของเรา
สุดยอด
แน่นอนแน่นอน
อ้าว
แน่นอนป่ะ
เดี๋ยวไปกดมั่ง
เออเออเออ
บินมาบางคนที่อยู่พวกอเมริกานิวยอร์กซานฟรานอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อใช่เพราะในไทย อันนั้นพี่คงจะเจ๊งครับ
อยู่ซานฟรานสร้าง account มากดยิ่ง
โอ้โห
อยู่ซานฟรานบินมาลงที่กรุงเทพก่อนแล้วตั๋วจากกรุงเทพเดี๋ยวให้ไป
เอ้า เออ
อ่า
อย่างเงี้ย
โอเคโอเค
นะอย่าลืมไปงานไทยเที่ยวไทยเจอหน้าพี่เพิ่มร้อง no
No
จัดไปนะฮะราคาพิเศษนะครับ
<laughs>
Come alive, run away with me tonight. Love me now, love me now. When you walk my way, every time.
โอเคขั้นตอนต่อไปของแกงแค
ใส่ ค่ะ
โอ้ยถึงกับขั้นชักกลับ
พอน้ำลงใส่น้ำจนเดือด
ค่ะ
ก็ลงมีอะไรบ้างครับมีตำลึง
อันนี้มีตำลึงกับชะอมนะคะ
ชะอม
ชะอมโอเคซัดเลยครับ
ค่ะ
ก่อนที่เรา
แล้วก็แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ
อ๋อ
เอามีผักชีฝรั่งด้วยโอเค
ค่ะ
แล้วจะมีผักทั้งหมด3อย่างไม่อยู่แล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้วเดือดมากแล้ว
เดี๋ยวแกงเปียก
เดือดมากแล้วล่ะ
ค่ะ
แกงเหรอ
อารมณ์พี่อ่ะ อารมณ์พี่ล่า
Don't keep me hanging, hanging, hanging.